A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer streams games นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำงานออฟฟิศ1วันกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือรถของเรา อุ๊ย ไม่ใช่สิ เราไม่ชอบสีนี้แล้วค่ะ เราชอบสีเขียวเหนียวซับค่ะ เราไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวกันหรือว่าสีแดงดี สีเขียวดีกว่า สีเขียวเหนียวซับกันดีกว่า มาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหนียวซับดีกว่านะคะ นี่ก็คือสีเขียว เขียวเข้มหรือเขียวอ่อนดี เขียวเข้มระดับ ปานกลางแล้วกันเนาะ นะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรวยขนาดนั้นนะคะทุกคน นี่ก็คือรถของเรา เราขอตั้งชื่อรถเราว่า ชาเขียวนะคะทุกคน ชาเขียวไป เราไปทำงานกัน ก่อนไปทำงานเดี๋ยวเราจะมากินอาหารที่ร้านปะ เจ๊แจ่มนะคะ ไม่ใช่ป้า เจ๊แจ่มมา เริ่มเลย ตรงนี้หรือนั่งตรงนี้ หรือว่านั่งโต๊ะนี้ดีคะ โต๊ะนี้ดีกว่าสบายนี่ค่ะ นั่งโซฟาด้วย เอาเป็นข้าวแกงกะหรี่ละกันนะคะทุกคน อร่อยมากๆ ช่วงนี้เงินเดือนไม่ค่อยออกเลยอะไม่ใช่สิ ช่วงนี้เงินเดือนน้อยค่ะ ไป เราก็มาถึงออฟฟิศของเราเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เรานะคะก็จะมา ทำงานเข้าออฟฟิศกันเลยดีกว่าค่ะ เอาไม่ใช่เข้าออฟฟิศก่อนทำงานนะคะทุกคนมา เริ่มเลยค่ะ โอเค แล้วก็เข้าออฟฟิศกันค่ะอ๋อออฟฟิศเราไม่ได้อยู่ด้านล่างนะคะเราออฟฟิศเราเนี่ยอยู่ชั้น2ค่ะ มาดูกันซิว่า ทุกคนเคยเห็นออฟฟิศหน้าตาของเรายังไม่เคยเดี๋ยวเราจะพาไปค่ะ ว่าที่ทำงานของเราเป็นยังไง ชั้น2นะไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้คือห้องประชุมนะคะ ทุกคนเปิดมาให้ทุกคนเห็นเฉยๆนี่ค่ะก็คือห้องทำงานของเรานั่นก็คือผู้จัดการแล้วก็ พนักงานเหมือนกันค่ะนะคะทุกคนมาตามงานกันดีกว่าจ้า ทำงานค่ะช่วงนี้ขยันทำงานนิดนึงนะคะ ทุกคนหาเงินค่ะ
นี่เธอ ฉันเนี่ยสั่งงานเธออ่ะ อืมเอานี้ไปทำให้ฉันด้วย
ค่ะได้ค่ะหัวหน้าสั่งงานเยอะมากค่ะทุกคนไม่ค่อยชอบหัวหน้าคนนี้เลย ไปเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่าค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันลงบันไดด้วยกันค่ะคือแบบว่า ไม่ได้เหนื่อยเพราะมาทำงานไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าแบบทำงานนะคะแต่เหนื่อยเพราะว่าขึ้นบันไดเนี่ยค่ะบันไดกี่ชั้นนะคะเนี่ยโอ้ย ฉัน จะมีปัญหาเรื่องกระดูกข้อไหมเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวเราไปกิน อาหารกันดีกว่า แต่ไม่ใช่ร้านเดิมนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าไปเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เรานี่ค่ะก็มาถึงร้านอาหารของเราแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะเราเบื่อกินร้านเจ๊แจ่มแล้วค่ะ มากินร้านใหม่บ้างเนาะ โอเค เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะขึ้นบันได บันไดอีกแล้ว กี่ชั้นอีกแล้วเนี่ย บันไดอีกแล้ว ฉันว่า โอเคค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ไป มาแล้วก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งสั่งเมนูกันดีกว่า โหมีแต่อาหารแพงๆ งั้นเอาอันนี้แล้วกันนะคะ ไม่ค่อยแพงแต่ก็แพงอยู่ดีอะค่ะ อร่อยดีเหมือนกันนะคะ โหสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆมาก เดี๋ยวเราถัดไปตอนที่เรากินเสร็จกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เรานะคะก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนก่อน จะไปไหนก่อน ไปทำบุญไหว้พระแล้วก็ไปตลาดด้วยดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือวัดของเราค่ะ ไม่ใช่สิ วัดเฉยๆก็พอไม่ใช่วัดของเรานะคะ วัดนี้ไม่ใช่เป็นวัดของเราที่เราซื้อมาไม่ใช่นะหยอกเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันดีกว่า ฮะ ไหว้พระ ทำบุญค่ะ มาทำบุญกันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตลาดเพื่อไปซื้อขนมกันดีกว่านะคะทุกคน ว่าแต่เราจะซื้ออะไรดีล่ะ น้ำแข็งใสก็เบื่อแล้วไม่อยากกินแล้วอะ ไปไปไปเลือกดูสิว่าจะมีอะไรบ้างที่ให้เรากินบ้างนะคะ นี่ร้านน้ำแข็งใสเหรอ เบื่อแล้วอะซื้อกินดีกว่า โอเคมาซื้อกินกัน โซดาแล้วกันค่ะรสโซดา แล้วก็อะไรต่อ ช้างหูลูสิคะ ชอบกินมากช้างหูลู อร่อยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรต่อ ปลาหมึก อุ้ยเอาไหม เอาก็ได้ มาซื้อดีกว่า อ่ะ300 เยน 350 เยนค่ะ แค่นี้พอเปลืองตังค์ โอเคมาทุกคน เรามารีวิวกัน อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกที่เราซื้อมานะคะ ในราคา 300 เยนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอะไรนะ ข้าวโพดนะคะ กี่บาทนะ 350หรอ ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็กระจังหูลู่เท่าไหร่นะ 300 เยนปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อมาก็เป็น น้ำแข็งใสนะคะ โอเค เรากินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อให้ทายค่ะ ถูกต้องค่ะ ไปทำงาน เราก็มาถึงออฟฟิศของเราแล้วนะคะ ที่เราจะมาทำงานในวันนี้ ไป เดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศไปทำงานเหมือนเดิมกันค่ะทุกคน บอกไว้เลยนะคะว่า บอส ไม่สิ ผู้จัดการสั่งงานเยอะมาก ไม่ชอบเลยค่ะ ผู้จัดการเนี่ย ไล่ออกไปสักยังดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องสั่งงานเยอะนะคะ ได้หัวหน้าคนใหม่น่าจะดีกว่านะ น่าจะใจดีกว่าผู้จัดการคนนี้หรือว่าหนักกว่าคนนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มาทุกคนเรามาทำงานก่อน โอเคทำงานค่ะทำงาน ทุกคนเราก็ทำงานเสร็จแล้วก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง